สืบ นาคะเสถียร ได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว เพื่อที่จะช่วยชีวิตกวางเพศผู้ตัวนี้ สิ่งหนึ่งที่พอมองเห็นได้ชัดบนใบหน้าของเจ้าหน้าที่ทุกคน คือความผิดหวัง หัวหน้าสืบเป็นหนึ่งในอีกไม่กี่คน ซึ่งแสดงอาการเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติแบบเต็มตัว บางสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตการทำงาน ก็มีบางส่วนที่บดย่ำความเป็นคนให้อ่อนล้าลงไป ถึงมันจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการ แต่มันก็ได้สร้างให้เขาเริ่มดื้อรั้นต่ออุปสรรคใหญ่หลวงที่ขวางหน้าได้อย่างบ้าบิ่น คงเป็นเพราะจุดนี้ เพียงชั่วอึดใจ ที่หลั่งรถออกมายาวนานกว่าที่เคย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าวันนี้ มันได้ถูกเรียงไว้ในความทรงจำซับซ้อนอีกครั้ง ทุกอย่างที่ผ่านไปแล้ว ควรเก็บไว้เป็นประสบการณ์สำหรับงานหนักครั้งต่อไป